ส่วนหนึ่งก็เป็นอายตนะส่วนหนึ่งก็เป็นขันธ์แล้วแต่ว่าจะดูกันที่ตรงไหน ที่ถ้าว่าเกิดไอ้ความโง่ความหลงอวิชชาเข้าไปสร้างอุปาทานยึดมั่นในเวทนานั่นด้วย ก็เลยเห็นอุปาทานขึ้นมาอีกว่าเข้าไปยึดขันธ์นั่นแล้ว ขันธ์ที่มีอุปาทานยึดแล้วนั้นเป็นอย่างไรต้องดูนะต้องดูจนเห็นไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่คำนวณเอา มันจึงจะเห็นว่าอุปาทานขันธ์เป็นทุกข์ รูปูปาทานขันธ์ก็เป็นทุกข์เวทนูปาทานขันธ์ก็เป็นทุกข์ทั้งทั้งห้าขันธ์มันก็เป็นทุกข์ เห็นขันธ์ด้วยเห็นอุปาทานด้วยเห็นอายตนะด้วยเห็นอะไรหลายหลายอย่าง ในเรื่องเดียวในกรณีเดียว เนี่ยก็จะเห็นอนิจจังทั่วไปหมดพราวไปหมดแล้วเป็นของจริงด้วย ไม่ต้องเทียบเคียงโดยเหตุผลเลย นี่คือวิปัสสนา เนื้อโดยเนื้อแท้ ของคำคำนี้โดยเนื้อแท้ของการกระทำ สิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาคือเห็นแจ้ง เมื่อจิตสงบดีเป็นสมาธิการเห็นแจ้งมีได้ง่าย เพราะว่าไอ้ไอ้ตาดวงตา ที่จะดูนั่นก็คืออำนาจของสมาธินะ มันแรงเท่าไรปัญญามันก็แรงเท่านั้น ปัญญาจักษุมันก็แรงเท่านั้น มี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 ปัญญาโดยไม่มีสมาธินั้นเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะมีปัญญาจักษุโดยไม่มีสมาธิแต่ยิ่งเป็นไปไม่ได้อีก แล้วเราจะมีสมาธิหรือมีปัญญาในขณะที่ไม่มีศีลนั่นก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่ไม่มีศีลมันก็ฟุ้งซ่านทางกายทางวาจาระสำสาย อยู่ในทางกายทางวาจากระทั่งวิปฏิสารในทางจิต สมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มี วิปัสสนาก็เลยมีไม่ได้ ขอให้ สังเกตดูให้ดีๆให้จนจนจนมองเห็นชัดว่าเราต้องดู ให้เห็น ไม่ใช่เราคิดให้เข้าใจ ไอ้เราคิดให้เข้าใจนั่นเป็นเบื้องต้นอยู่ในระดับต้นต้นเบื้องต้น ยังไม่สำเร็จประโยชน์มันต้องดูให้เห็นว่ามันจริงตามที่เราเข้าใจหรือเปล่าเพราะเราเข้าใจผิดก็ได้ แต่เมื่อเห็นลงไปที่ตัวจริงจนจริงเหมือนว่า เหมือนที่เราเข้าใจนั่นก็นั่นแหละจะใช้ได้ เพียงแต่เข้าใจเพราะความคิดคำนวณไม่ใช่ไม่ได้ไม่พอ วิปัสสนาเป็นการเห็นแจ้งว่าเกิดญาณทั้งหลายขึ้นได้มากมาย และโดยหลักการอันนี้มุ่งหมายเฉพาะญาณประเภทที่ทำให้เห็นแจ้งตามที่เป็นจริง ในสังขาร ทั้งหลายเท่านั้น ถ้าจะเอาความหมายของคำวิปัสสนา ต้องกำจำจำกัดไอ้พวกญาณทั้งหลายอยู่ในขอบเขตว่าเป็นญาณที่จะเห็นแจ้ง ตามที่เป็นจริงของสังขาร ก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อายานทั้งหมดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันญาณก็ตามใจ แบ่งได้เป็นสองพวกเท่านั้นนะ คือพวกธรรมทิฏฐิญาณ ญาณนี่คือเห็นหรือรู้ สิ่งที่เป็นจริงตามที่เป็นจริงของสังขารทั้งหลาย พอเห็นจริงถึงที่สุดในหน้าที่ของอายานพวกนี้แล้ว ต่อไปก็จะ เป็นพวก ที่เรียกว่านิพพานญาณ นี่มีมากเหมือนกัน ตั้งแต่มรรคญาณผลญาณขึ้นไปปัจเจเวคญาณก็ตามใจ ที่มันเป็นผลของการได้เห็นในตามที่เป็นจริงในสังขารแล้ว นิพพานญาณก็คือญาณรู้รสรู้ ผลที่ได้รับจากการเห็นในฝ่ายธรรมทิฏฐิญาณ นั้นหน้าที่ของวิปัสสนาก็ทำให้มีธรรมทิฏฐิญาณ ให้ครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นภาวะตามที่เป็นจริงของสังขารทั้งหลายทั้งปวง เดี๋ยวยถาภูตญาณทัศนะ ก็เห็นตามที่เป็นจริง มีมีขั้นตอนมากมีชื่อญาณมากมีอะไรมากแต่ว่าทั้งทั้งกลุ่มหมดนี้เรียกว่า ธรรมทิฏฐิญาณ คือญาณที่เห็นธรรมทิฏฐิ อะไรคือธรรมทิฏฐิคือกฎความจริงของธรรมชาติทั้งหลายว่าเป็นอย่างไร พอญาณพวกนี้ถึงที่สุดที่นี่ก็เป็นญาณพวกผลที่ได้รับเป็นความเย็น มีความหมายแห่งนิพพาน คือจะเย็นจิตเย็นกายเย็นอกเย็นใจเย็นอะไรไปในฝ่าย ได้รับผลนี่ก็เรียกว่าญาณได้เหมือนกันเพราะรู้เพราะรู้แจ้งเหมือนกัน เห็นแจ้งเหมือนกันว่ามีความสุขมีความเย็น แต่ไม่ใช่เห็นอย่างที่เรียกว่าเป็นความมุ่งหมายของวิปัสสนา จะเห็นแจ้งในข้อที่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา งั้นพวกวิปัสสนาก็ทำให้แจ้งในอนิจจังทุกขังอนัตตาเถอะ คือทำให้แจ้งในฝ่ายธรรมทิฏฐิญาณ ในฝ่ายนิพพานญาณก็จะเป็นเองจะมาเอง คือเมื่อเห็นแจ้งแล้วก็จะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายก็จะคลายกำหนัดคลายกำหนัดจะหลุดพ้นนี่ นี่พวกผลของธรรมทิฏฐิญาณ ก็เรียกว่าฝ่ายนิพพานญาณ นี่เป็นพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้อย่างนี้ แล้วนี่ ธรรมทิฏฐิญาณจะต้องมาก่อนเสมอ ต้องเห็นแจ้งตามที่เป็นจริงในสังขารทั้งปวงก่อนเสมอ ไอ้พวกนิพพานญาณจะมาทีหลังเสมอ นั้นความมุ่งหมายของวิปัสสนาเราก็ทำให้แจ้งในฝ่าย ธรรมทิฏฐิญาณ มีขั้นตอนมากมีชื่อเรียกมากหลาย หลายหลายอาการ หลายหลายลักษณะหลายหลายระดับ เอาละรวมความกันทีว่า ผมพูดวันนี้ทั้งหมดก็พูดเรื่องว่า เขาให้ดู อย่างเดียวนะ อย่าใช้ความคิดตามเหตุผลให้มัน มันมากเรื่องมากราวไป จะใช้ได้บ้างก็เป็นในระดับ ขั้นต้นขั้นตระเตรียมเพื่อจะหาลู่หาทางหาแนว ว่าเราจะ เลือกธรรมะข้อไหนมาปฏิบัติ หรือควรทำอย่างไรที่ไหนเมื่อไรนี่มันก็ควรจะ ใช้เหตุผลบ้างนะ แต่พอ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 ไปถึงไอ้ตัววิปัสสนาแล้วก็ดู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  ตามดูเฝ้าดูมองดูจ้องดูอะไรก็ แล้วก็จะเห็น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  เนี่ยเวลาที่กำหนดไว้มันก็มีเท่านี้แหละ